มันคือการปาคุไนออกไปนะครับผมแล้วคุไนเนี่ยก็จะตามธาตุที่เราใส่เข้าไปเลยนะครับ skill ของ Throw Kunai เนี่ยมันเป็น skill ที่รัวได้นะแบบนี้นะผมก็คือเอา macro แล้วรัวเลยนะครับ เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำแนวทางการเล่นของนินจาสายปาคุไนกันนะครับผมนินจากายนะเน้นแค่นินจาก่อนนะผมส่วนของคาเงโร่เนี่ยยังเล่นไม่ค่อยเป็นเอาไว้วันหลังละกันนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับนินจาสายกายภาพนะครับผมค่อนข้างจะแนะนำให้เล่นตัวผู้ชายเพราะว่ามันจะต่อไปเป็นคาเงโร่ได้นะคาเงโร่เนี่ยมันจะมี skill ของฝั่งกายภาพมากกว่านั่นเองนะครับผมส่วนโอโบโรหรือว่านินจาหญิงเนี่ยมันจะไปทางฝั่งเวทมากกว่านะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะเล่นนินจากายต่อคาเงโร่ก็แนะนำว่าเล่นผู้ชายเลยนะครับสำหรับนินจากายนะสิ่งแรกที่ต้องรู้ก็คือร้านขายคุไนนะครับหรือว่ามีดที่เอาไว้ปานั่นเองนะฮะสำหรับร้านในอิสลูดนะครับผมก็คือเข้าไปที่ร้านขายยานะครับแล้วก็เดินขึ้นมาข้างในนะครับผมจะมีนินจุสึทูเทรดเดอร์นะครับผมคนนี้เขาก็จะขายพวกคุไนนะผมมันจะมีอยู่4ธาตุใช่ไหมดินน้ำลมไฟแล้วก็มีพิษ1อันนะครับผมแล้วก็เป็นแบบคุไนไร้ธาตุอีก1อันนะฮะแต่ว่าคุไนไร้ธาตุเนี่ยมันจะใช้ได้เลเวล100นะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกยันต่างๆเป็นชูริเคนเป็น เม็ดธาตุที่เอาไว้ยิงเวทของนินจาเวทหรือว่าเป็น Shadow Orb อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็พามารู้จักกับ MEC ขายอุปกรณ์นินจานะครับผมที่เราต้องแวะเวียนมาบ่อยๆนะฮะต่อมาคือวิธีการเล่นของนินจาชายนะครับผมมันไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่นะครับผมก็คือโทคุไนนะครับผมเราจะใช้ skill นี้เก็บยันเลเวล99เลยนะครับผมมันคือการปาคุไนออกไปนะครับผมแล้วคุไนเนี่ยก็จะตามธาตุที่เราใส่เข้าไปเลยนะครับ skill ของโทคุไนเนี่ยมันเป็น skill ที่รัวได้นะแบบนี้นะผมก็คือเอา macro แล้วรัวเลยนะครับ damage ของมันเนี่ยถ้าตอนเลเวลยังไม่ถึง99เนี่ย damage ประมาณสัก 5,000 นะครับ 4,000 5,000 เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้แล้วสำหรับช่วงก่อน99นะผมถ้าปาทีเดียวไม่ตายก็ซ้ำเข้าไป2ทีก็น่าจะร่วงหมดแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูการอัพ skill ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับนินจาชายนะครับผมสายปาคุไนนะครับผม skill แรกที่เราควรอัพก็คือนี่ครับผมโทคุไนเอามาให้เต็ม5ก่อนนะครับเป็น skill ที่ใช้เก็บเวลในช่วงแรกนะฮะอย่างที่บอกไปว่ามันคือการปาคุไนใส่อ่ะแล้วเราต้องมีคุไนอยู่ในตัวด้วยแบบนี้นะผมก็คือคล้ายๆกับลูกธนูแหละลากใส่เข้าไปตรงนี้นะครับเวลาปาก็เนี่ยกดแล้วก็ย้ำเข้าไปเลยนะครับผมแบบนี้นะฮะคล้ายๆกับพวก double staff อะไรพวกนั้นแหละนะครับต่อมา skill ที่ควรจะอัพอีกอันนึงก็คือนี่ครับผม Dagger Throwing Practice นะครับผมจะเพิ่มความแรงของการปาต่างๆนะครับเช่นปาชูริเคนปาคุไนปาฮูมะชูริเคนอะไรพวกนี้นะครับก็อัพเต็ม10ไปเลยนะฮะหลังจากอัพ2อันนี้เต็มแล้วนะครับก็ไปอัพตัว Ninja Mastery Ninja Mastery เนี่ยจะเพิ่ม SP Regen ให้เรานะครับทำให้ Ninja เนี่ยสามารถ Regen SP ได้ดีขึ้นนะครับหลังจากอัพ Ninja Mastery เสร็จก็มาอัพ Ninja Aura นะครับผม Ninja Aura เนี่ยเป็น skill buff กดปุ๊บมันก็จะ buff เพิ่ม stat ให้ strength 5หน่วย INT 5หน่วยเป็นระยะเวลา90วินาทีนะครับไอการปาคุไนเนี่ยมันแรงตามค่า strength นะครับ ดังนั้นเนี่ยการอัพ Ninja Aura เนี่ยก็ทำให้เราได้ปาคุไนแรงขึ้นนั่นเองนะครับจากนั้นก็มาอัพนี้ครับผมชิระดะจักรจันทร์ล็อกคาบนะครับผมเมื่อเราใช้ skill นี้นะครับผมเราโดนมอนตีเนี่ยมันจะกระโดดถอยหลังให้เราอัตโนมัตินะฮะ ซึ่งบางทีก็น่ารำคาญเหมือนกันนะครับแต่แรกๆก็ใช้ไปเถอะนะครับเพราะเราใช้ปาคุไนเป็นระยะไกลอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นพวก cross slash เนี่ยบางทีก็จะกำลังจะโดดไปฟันมอนแต่กระโดดถอยหลังนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะก็อัพเต็ม5ไปเลยนะครับผมส่วน point ที่เหลือนะครับก็จะมีอัพ Mirror Image 10นะครับเอาไว้หลบการโจมตีเช่นกันนะครับผมแล้วก็โทฟูมะชูริเคนนะครับผมอัพเต็ม5เช่นกันนะครับก็จะหมดแล้วครับ job 70นะครับผมสำหรับนินจานะฮะต่อมาเรื่องของ stat นะครับผม stat นินจากายเนี่ยมันคือ strength dex เลยครับผมความแรงของการ throw คุไนอยู่ที่ strength นะครับถ้าใครที่ก่อนเลเวล99นะอันนี้มันคือ stat ของ133นะครับผมถ้าต่อเลเวล99เนี่ยคุณจะได้ strength ประมาณ99หน่วยนะครับแล้วก็ dex ประมาณ 50-70 หน่วยนะครับส่วน point ที่เหลือนะครับผมก็เฉลี่ยเอาระหว่าง AGI กับ VIT แล้วกันนะครับผมเพราะว่า ช่วงแรกๆเราไม่ค่อยใช้ APD เท่าไหร่หรอกนะครับก็หลักๆเป็นเอา strength ปาให้มันแรงก็พอแล้วนะครับกับ dex ปาให้มันโดนนะฮะสำหรับของสวมใส่นะครับผมจริงๆก็มีอะไรก็ใส่มานะครับผมของผมตอนแรกเนี่ยใช้ก็คือเป็นดาวกระจายแจกนะครับผมเมทัลฮูมะชูริเคนเนี่ยบวก7ที่มันแจกมานั่นแหละนะครับชุดก็ตามมีตามเกิดนะครับผมเน้นเพิ่ม attack เข้าไว้ก็พอนะครับบาโกะพ่อทุกสถาบันเหมือนเดิมนะฮะคือมีชุดอะไรก็ใส่อะส่วนใหญ่ผมใส่เพิ่ม EXP ซะด้วยซ้ำนะครับมันก็แรงค่อนข้างประมาณนึงแล้วเนี่ยตอนที่ก่อนเลเวล99เนี่ย damage ประมาณสัก 4,000 กว่าๆมันก็โอเคแล้วนะสำหรับการเก็บเวลกับมอนเลเวลต่ำกว่า 99 นะครับก็เรียกได้ว่ามีของประมาณนี้ก็สามารถเก็บได้ยัน 99 แล้วครับผมหลักๆก็คือเน้น spam skill แบบนี้นะครับสแปมคุไนเข้าไปนะฮะ มันเดินไม่ถึงตัวเราหรอกนะครับผมยิงกันง่ายนะฮะไปกด macro ยิงเอาเลยนะครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับนินจาสายกายภาพปาคุไนนะครับผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันพอดีคังเงโระยังเพิ่งเริ่มเล่นอยู่นะครับยังไม่ค่อยเข้าใจ skill มันทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมก็เอาไว้เดี๋ยวเล่นให้มันเข้าใจมากกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมาทำไกด์ของคังเงโระกายภาพกันดีกว่านะครับอันนี้เป็นการปาดาวแบบใช้ของคลาส3ของคังเงโระเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าของจัดเต็มขยี้ใจนะครับสะบัดมืออย่างว่องไวเลยทีเดียว โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ